สวัสดีครับ วันนี้ทีมเกษตรบ้านเรามาอยู่ที่หมู่ 7 บ้านศรีไกรลาศตำบลนาบอกคำอำเภอเมือง จังหวัดกำแพงเพชรนะครับ วันนี้เราก็จะมาชมสวนผักของคุณพี่หน่องนะครับผม ท่านก็ปลูกประมาณ 1 งานนะครับ ก็จะปลูกไว้กินนะครับผมเหลือก็จะไปขายตามตลาดตามหมู่บ้านนะครับ ก็ท่านก็จะให้ความรู้เกี่ยวกับในการปลูกผักสวนครัวนะครับ และในการเลือกกินเลือกรับประทานนะครับผม ไปพบกับพี่หน่องได้เลยนะครับผม ไปทำความรู้จักกับพี่หน่องเลยนะครับ ว่าท่านทำสวนผักผสมผสานแบบนี้มานานหรือยังฮะสวัสดีครับพี่หน่อง
ครับ
ครับผมที่อยู่ที่นี่ที่ไหนครับ
ที่ศรีไกรลาศครับ
ศรีไกรลาศหมู่อะไรฮะหมู่
หมู่ 7
7ครับผมก็ตำบลนาบอกคำอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร
ใช่ ใช่
พี่หน่องทำพืชผักสวนครัวแบบนี้มานานยังฮะ
ก็เพิ่งจะเริ่มทำเนี่ยครับ ลองทำดูเห็นเขาทำกันได้ดี เราก็ลองทำดูบ้างอะครับ
ครับผม ก็รอบแรกที่ทำมาเป็นไงฮะ คือพึงพอใจในการทำผลผลิตของเราครั้งแรกเลยหรือเปล่าฮะ
แต่ถามว่าพอใจไหม มันก็พอใจการที่เราทำอ่ะก็พอใจอยู่ แต่อันนี้มันมาเสียตรงที่ว่าเราสั่งพันธุ์ไปแล้วมันไม่ได้ยังไงที่เราสั่งเองครับ
อืม
มัน
ไม่ได้ตามปกเนาะใช่ไหมอ๋อ
ใช่ใช่
ครับ
มันก็เลยเสียอารมณ์นิดนึง
อ่าครับผม
ก็เลยก็ทำใจอ่ะ
ครับผม
เพราะเราไม่ได้ทำใหญ่เนาะเราทำแค่สวนครัว
สวนครัว
ใช่
ทำไว้กิน
ใช่
เหลือก็เก็บไว้ขาย
ขายใครมาแบ่งซื้อ
ครับผม
เราก็ขายไป5 บาท10 บาท เราก็ขายไปใช่ปะ
ครับ ในเมื่อพี่หน่องเจอตรงนี้เจอสภาพตรงนี้นะในการทำสวนตรงนี้เนาะอาจจะไม่ได้ดังใจหวังที่เราต้องการตอนแรกเนาะพี่หน่องเนาะพี่หน่องยังจะสู้ต่อไปเรื่อยๆเลยไหมฮะ
สู้ดิ
ครับผม
นี่เดินท่อแล้วเห็นรถไถไหมน่ะ
โอ้
วางท่อ
ครับผม
มีอีกแปลงอ่ะ
ครับ
ข้างหลังมีข้าวโพดเห็นปะ
ครับ เราเจอปัญหาอะไรพี่ก็จะไม่ท้อเลยใช่ไหมพี่
ไม่ท้อหรอกโอ้โห จะท้อทำไมเนาะ
ชูนิ้วสู้
เราต้องสู้อย่างเดียวอะครับ
ครับผม
สู้
ดีมากเลยครับ โอ้นี่ครับ
ครับ
คือนักเกษตรครับผมเกษตรกร
กำลังเดินท่ออีกแล้วเนี่ยเดินท่อไป
ทุกคน ครับ
ไปหาข้าวโพดอ่ะ
ครับ เราต้องสู้นะครับ สู้เหมือนอย่างที่พี่หน้องนะครับ เจอปัญหาแค่นี้ไม่เป็นไรครับผม เราพลิกพื้นแผ่นดินทำใหม่ครับ
ครับ
ครับผมเราก็ต้องทำให้ดีที่สุดตามที่เราตั้งหวังตั้งมั่นไว้นะพี่เนาะ
ครับ
ครับผมก็ขอเอาใจช่วยนะครับ ขอให้สู้ๆให้ประสบความสำเร็จนะครับ แต่ตอนนี้คือผลผลิตแล้วก็ยังสามารถเก็บไปกินไปจำหน่ายได้บ้างเนาะ
ได้ได้
ครับผมก็
เดี๋ยว
ผลผลิตอาจจะไม่100%อาจจะสัก60-70%นะพี่เนาะ
ครับ
ครับผมก็ไม่เป็นไรฮะ คราวหน้าเราสู้กันใหม่ระวังแบบแผนใหม่นะครับผม
ครับ
นะครับสำหรับช่องของเรานะครับ เราก็จะไม่นำเสนอในเรื่องผลผลิตดีอย่างเดียวนะครับเราก็จะนำเสนอผลผลิตในปัญหาต่างๆนะครับผม เราก็จะแก้ไขไปพร้อมๆกันนะครับ อย่างพี่หน่องก็เจอปัญหาตรงนี้นะครับ ปัญหาเมล็ด พันธุ์ที่สั่งมาแล้วไม่สมบูรณ์นะครับ พอมาปลูกแล้วก็เขาจะขึ้นไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ผมก็จะประมาณ 60 ถึง 70%เองนะฮะ ครับก็ยังดีคือพี่หน่องก็ทำแล้วมีความสุขเนาะ
ทำไปอย่างนั้นแหละเพราะว่าไม่ได้ซีเรียสเรื่องตรงนี้ไงมันเป็นเพียงที่ว่าผักสวนครัว
ครับผม
ที่ช่วยเราได้นิดหน่อยไงเหลือจะกินเราก็ขายให้เพื่อนบ้านบ้างอะไรบ้างอย่างนี้ไงแต่จริงๆแล้วอาชีพผมคือทำไร่ทำนา <laughs> ต้อง
ครับผม ครับผม อันนี้ก็คือเป็นงานเสริม
ใช่
ครับผมเป็นงานเสริม ผักเราได้กินก็ปลอดสารเคมีใช่ไหมพี่เนาะเพราะว่าเราควบคุมเอง
ใช่ครับ ครับ ใช่
ครับผมนี่นะครับเราปลูกไว้กินนะครับผมเน้นไว้กิน เราก็ไม่ต้องซื้อเขา นะครับแล้วก็ประหยัดในเรื่องตรงนี้นะฮะเรื่องเราไม่ต้องซื้อเขาแล้วก็ ปลอดภัยที่สุดเลยก็คือว่าไม่มีสารเคมีนะครับเพราะว่าเราปลูกเอง
ครับ ใช่
เราทำเองนะครับ
พอไม่ได้ใส่สารเยอะแยะอย่างเหมือนผักสวนครัวที่ ผัก ทั่วไปที่เขาทำเป็นแปลง5 ไร่10 ไร่นั้นต้องเน้นนะเขาจะเน้นเรื่องถ้าหนอนลงฟุบ เขาจะเอายาน็อกไปทันทีเลยไม่คำนึงถึงคนกินเพราะนั้น
อืม ครับ
ลำบากมาก
ครับ
ทุกวันเนี่ยที่ว่าประเทศไทยอ่ะคนกินอ่ะ มันเป็นยังไงอ่ะที่ไปซื้อผักสวยๆเขาอ่ะ
อ่า
มัน สภาพมันจะเป็นอย่างนั้นไง
ครับผม
กินมาบางครั้งก็เส้นยึดเอ็นยึดอะไรกันสารพัดอ่ะ
อ๋อครับผม
นั่นแหละ มันจะเป็นอย่างนั้น
ครับตาม
แต่ของเรานี่
ครับผมตามหลักของพี่หน่องนี่เนาะเกิดเป็นคนอื่นแล้วว่าเห็นสภาพอย่างนี้แล้วขึ้นไม่ค่อยสวย
ใช่
เขาจะต้องใช้สารเคมีบำรุงเลยใช่ไหมฮะอ๋อแต่นี่คือพี่ปล่อยไปเลยเนาะ
ใช่ใช่ ใช่เราก็ปล่อยของเราไป
ปล่อย ไปตามสภาพตรงนี้เนาะเพราะว่าเราเน้น พืชผักสวนครัวแบบไม่มีสารเคมีปลอดสารเคมีทุกชนิดนะครับ
ใช่ สารเคมีนี้อย่า
อ๋อ ครับ
ต้องตรงสงสารคนกินมั้งไม่ใช่โอ้โห คนที่ทำผักขายอ่ะเขาไม่ต้องสารคนกินหรอกเขาเน้นคือว่ากูต้องเอา
อืม
ผักกูขายให้ได้ ต้องผักกูต้องสวยหนอนลงกูน็อกยาน็อกเอายาแรงๆไปน็อกวันนี้พรุ่งนี้กูเก็บขาย โอ้โหแล้วคนกินเป็นไงอะครับ
ครับ
คนกินอยู่มา
แย่เลย
2 ปีปี2 ปีแขนขาหงิกเริ่มจะเนี่ยแหละมันจะเป็นสภาพอย่างนั้นไง
เดี๋ยวก็เข้าโรงพยาบาล เออ ครับผม ก็จะไปชุมนุมกันที่โรงพยาบาลกันเรื่อยๆนะฮะ
อ่า นั่นแหละ ใช่
ครับผม นี่นะครับคือก็ได้รับข้อมูลนะครับผมในสิ่งที่ดีๆนะครับในการปลูกผักสวนครัวนะครับเรา ทำแบบนี้นะครับคือเราต้องเน้นความปลอดภัยกับชีวิตของคนเราและของผู้บริโภคนะครับผม ครับเราทำ สวนผักสวนครัวแบบนี้นะครับ เราต้องบำรุงในการทำ ของเราดีๆนะครับอย่าใช้สารเคมีนะครับ
ถึงแม้มันจะไม่สวยแต่ของเรามีคุณภาพไง
ครับ
มันกินแล้วไม่มีพิษมีภัยต่อประชาชนใช่ปะ
ครับผม
อย่าไปคิดว่าบางคนเห็นไปเดินในท้องตลาดอ่ะบอกอุ้ยนี่ผักสวยผักสวยรีบซื้อเลย
ครับ
นั่นแหละครับ ตัวนั้นแหละยาเต็มเต็ม แต่ถ้าคนรู้จริงอ่ะเขามีหนอนกินบ้างผักอ่ะมีหนอนกินบ้างอะไรบ้าง ไปซื้อปุ๊บ แสดงว่ายาเขาไม่ถึง
ครับผม
เคมีไม่ถึงนั่นคือ
ถ้าเกิดมีใบมีหนอนมีอะไรกินนะก็คือว่า
ได้ นะใช่
ไม่มีสารเคมีเนาะอ๋อครับผม
ใช่ สารเคมีเขาไม่ถึงไง
ครับผม
คือบำรุงไม่ถึงคือ
ครับ
พูดง่ายๆเขาไม่ เร่งเคมีจนเกินไป
ครับนั่นก็คือเราก็สามารถซื้อมาจำหน่ายได้
ใช่
มาทานได้เนาะ
ใช่
ครับผม
ให้จำไว้ว่าเวลาไปซื้อผักซื้ออะไรในตลาดสด ผักเขียวๆที่สวยๆให้ระวังไว้ที่สุดเลย นั่นแหละตรงนั้นแหละ
อืม ครับ
คือ เขา อัดยาเต็มที่แล้วเต็มรีมแล้วหนอนเหนินไม่มีกวนไม่มี โรคไม่มีอะไรยาเต็มริมแต่พอเรามากินปุ๊บ มันก็สะสมในร่างกายเราเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆไป
ครับ
คนเราทุกวันเป็นไงอะ
ใช่ครับ
นั่นแหละ
ก็นะก็ต้องเข้าโรงพยาบาลบ้างอะไรบ้างเนาะ
ใช่ แต่ถ้าเกิด
เจ็บนู่นเจ็บนี่ปวดท้องปวดท้องอะไรเนาะใช่ไหมฮะ
เขาทำแบบตามสภาพ ไม่ได้อัด ยาอัดอะไรหนอนกินก็ให้มันกินไหมมั่งจะเป็นไรล่ะใช่ไหม
ครับผม
มัน
ครับเขาก็กินใบไปบ้างเรากินไปมันก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่าหนอนนี่ก็เป็นธรรมชาติอยู่แล้วฮะ
แต่อันนั้นปล่อย
วันนี้ อันนี้ผักอะไรฮะ
อันนี้กวางตุ้ง
กวางตุ้งอ๋อเดินปุ๋ยมากเกินคงก็จะเหี่ยวๆเหลืองๆใช่ไหมฮะ
ใช่ ใช่
พี่
เอาปุ๋ยลงมากเกินไง
โอ้ ครับท่านผู้ชม การใส่ปุ๋ยมากเกินก็ไม่ดีนะครับ
มันไม่ดีเลย แต่อันนั้นก็ใส่ปุ๋ยเหมือนกันแต่ปุ๋ยน้อยเห็นไหมมัน
ปุ๋ยน้อยลง
จะงามเห็นไหมนะไอ้นั่นก็กวางตุ้งเหมือนกันนะ
ครับผม ครับผักกวางตุ้ง
มันประมาณนี้ อันนี้หอม ถ้าหอมเนี่ย มันอยู่ที่พันธุ์เขาส่งมานะ เขาส่งมาแล้ว เขาพันธุ์สดส่งมาไงไม่ใช่พันธุ์แห้ง
ครับ
เอาลงเคอรี่มาปุ๊บวันนั้นเราก็ไม่รู้นะว่า หอมแห้ง นึกว่าจะส่งหอมแห้งมาให้เรา
อ๋อเป็นพันธุ์แบบเป็นลูกสดๆเลยใช่ไหมฮะ
ใช่เอาสดลงมาแล้วทีนี้หอมมันเริ่มจะเน่าไงมันก็เลยกลายเป็นอย่างนี้จริงๆแล้วหอม
อ๋อ ครับ ก็เลยขึ้นไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ใช่ไหมฮะเลยขึ้น
ใช่ขึ้นไม่ดี
ไม่ขึ้นไม่ค่อยดีเท่าไหร่
แต่ถ้าเกิดเห็นไหมถ้าเกิดว่าถ้า หอมดีมันจะต้องขึ้นเป็นพุ่มอย่างนี้นี่
อื
ต้องขึ้นอย่างนี้
ม ครับ นี่ครับการปลูกหอมนะครับต้นหอมอย่างนี้นะฮะเราต้องใช้หอมแห้งนะครับ
ใช่
ใช้หอมสดไม่ได้นะครับหอมสดก็บางทีก็อาจจะเจอลูกเน่า
หอม ลูกเน่า
ผลผลิตก็จะไม่ค่อยโตนะครับหรืออาจจะไม่ขึ้นเลยก็ได้ฮะ
เพราะเราอุตส่าห์สั่งมาเราก็นึกว่าได้หอมดีๆมาไงพอไปเจอเพจนั้นเราก็ไม่รู้ไงว่าหอมเขาจะส่งมาให้แบบไหนเราสั่งทางเพจใช่ไหม
อืมครับ
พอโดนขึ้นมาปุ๊บมันจะเป็นสภาพอย่างนี้เลยนี่ ถ้าหอมดีจะต้องเป็นอย่างนี้
อื
แล้วสรุปแล้วจะเป็นอย่างนี้นี่
ม เป็นอย่างนี้ซะส่วนใหญ่นะคุณพี่เนาะ
ใช่ มันก็เลย โอ้ เอา
อืมครับผม
ทำเล่นไป
ครับอันนี้ก็คือ เราได้บทเรียนนะคุณพี่เนาะ <laughs> ครับ เดี๋ยวรอบหน้าเราก็จะหา
ถ้า
หอมใหม่เนาะอาจจะเป็นแห้ง
ถ้า สมมุติว่ามัน พันธุ์มันดีๆมันก็จะขึ้นสวยอ่ะมันก็จะแตกกอเห็นไหม
ๆครับ ครับ
มันก็จะเป็นพุ่มเป็นอะไรทีนี้
ครับ ก็ยังมีหอมที่พอแห้งบ้างนะครับอาจจะมา
อ่า เนี่ย
ปนปนมามั่งครับ
เห็นไหมถ้า อย่างเงี้ยมันก็ไม่ขึ้นแล้วเนี่ย
อืมครับ
ไม่มีแล้วเนี่ย
ครับก็จะมีบางๆ
ใช่
ครับ ครับนี่ครับคือ พืชผักสวนครัวนะครับก็ผสมผสานก็จะมีปลูก จะเป็น พี่ครับจะปลูกอะไรบ้างนะฮะเนี่ยมีต้นหอมแล้วก็
มี กวางตุ้ง
กวางตุ้ง
ผักคะน้าผักคะน้าพันธุ์ไม่ดีเห็นไหมไม่ค่อยขึ้นเลยผักคะน้า
ผักคะน้า
อันนั้
ครับ ก็เราก็จะปลูกไว้กินเนาะนะพี่เนาะ
ฟัง ครับ
ครับผมก็หากใคร มาดูแปลงของพี่แล้วก็สามารถซื้อ ไปทานได้นะครับ ก็พี่เขาก็จะ จำหน่ายด้วยนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นการปลูกก็คือ
ก็ปลูก ไว้กินนี่แหละ
เราก็จะมีผลผลิตอาจจะมีบางต้นก็จะสวยงามนะครับ บางต้นก็อาจจะไม่ค่อยสวยงาม ก็จะเป็นการตอนแรกที่เรานำพันธุ์มาเนาะพันธุ์ก็อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ครับนี้วันนี้เราก็จะมานำเสนอนะครับในเรื่องในการ ทำพืชผักสวนครัวนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมเราต้องดูพันธุ์นะครับพันธุ์ให้ดีๆนะครับ
ใช่ ต้องดูพันธุ์ให้ดีเพจก่อนที่เราจะสั่งอ่ะต้องดูเพจ
ครับ
มาตรฐานไหมถ้าเพจไม่มาตรฐานมันจะเป็นลักษณะนี้แหละ
ครับ
เนี่ย เอา สั่งไปแล้วอื้อหือเสียอารมณ์อ่ะพอเวลาเราปลูกมาแล้วดูสภาพสิ
<laughs> ครับ
อืม
ก็ไม่เป็นไรเนาะไม่เป็นไรพี่เนาะเดี๋ยววันหน้าคราวหน้าเอาใหม่หา สถานที่ที่เขาขายพันธุ์นะครับ ให้ดีๆครับ เราต้องศึกษาให้ดีๆนะฮะ ครับ นี่ครับคือในการทำสวนการทำอะไรทุกอย่างนะครับ เราย่อมมีปัญหาทุกอย่างนะครับ ผมเราก็ค่อยแก้ไขนะครับ ไปทีละจุดทีละจุดนะฮะ อย่างวันนี้ก็
เนี่ย
พี่ชื่ออะไรฮะ
ชื่อน่องครับ
ครับผมพี่น้องก็เจอปัญหาตรงนี้เนาะก็เกี่ยวกับการนำพันธุ์มาปลูกนะครับ ก็จะได้ผลผลิตไม่ค่อยเต็มที่นะครับ ก็จะพี่น้องก็จะแก้ไข ไปในครั้งต่อไปนะครับ ครับผมก็จะเอาใจช่วย ผู้ทำสวนผักทุกคนนะครับ ผมก็จะเป็นพวกเกษตรนะครับต่างๆนะครับ ก็ขอให้ทุกคนสู้ๆนะครับ ตรงจุดไหนเรา รอบแรกเราอาจจะทำไม่ดีครับผมรอบสองก็จะค่อยปรับปรุงไปเรื่อยๆนะครับ เราก็จะจับจุดเองได้นะครับ หากเราจับจุดเองได้แล้วก็ เราก็จะสามารถสร้าง ผลผลิตของเราได้อย่างต่อเนื่องเลยนะครับ นี่ครับก็จะประมาณ1งานนะครับของพี่หน่องนะครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่หน่องมากๆเลยครับ
ครับ
ที่พาพวกเรามาดูแปลงพืช
ครับ
ผักผสมผสานเนาะแล้วพี่หน่องเนาะครับผม
ขอบคุณครับ ครับ
<laughs> ครับก็ให้ข้อมูลเนาะเกี่ยวกับการทำ สวนผักอย่างนี้ฮะเกี่ยวกับการบริโภคเนาะว่า แบบไหนเราควรที่จะนำไปกินนะครับผม แบบไหนที่เราควรที่จะดูแลนะครับ เราไม่ต้องใช้สารเคมีเนาะเราใช้แบบ ธรรมชาติใช้พวกน้ำชีวภาพอย่างเงี้ยเนาะนะพี่เนาะ
ใช่ใช่
ครับก็ได้ข้อมูลจากพี่หน่องมากๆเลยนะครับ ต้องขอบคุณพี่หน่องมากๆเลยครับผมคัรับสวัสดีครับ
คร บขอบคุณครับ
ครับผมก็ลาทุกคนไปพร้อมกับพี่หน่องเลยเนาะ